เกมเริ่มครับ ทางด้านของราชนาวีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีน้ำเงินนะครับ พานุวัฒน์ พานุวัฒน์บอมลูกนี้ล้ำหรือเปล่าครับโกชิโอ้โหเก็บบอลได้แล้วฟาวครับอืม
โอ้โห จังหวะนี้นี่โอกาสมาแล้วนะครับ แต่ โกชินี่ครับไปทำฟาวล์
โอ้เหมือนจะไม่มีธงด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
โค้ชหนุ่ยก็เรียกว่า ยกนิ้วให้ลูกทีมครับมีโอกาสแล้วนะครับ
โอ้ไม่ล้ำจริงๆด้วยครับแล้วแม่เก็บบอลแรกลงมาแล้วมันเหมือนว่าไกลตัวไปนิดนึงอูต้องชมทางเอ่อมารุตเลยนะทางมารุตเลยนะครับให้มาครับโอ้โหลูกนี้ให้ไม่ดีครับติดทางแนวรับของราชนาวีแล้วแต่ราชนาวีก็เล่นกันทางแคบไม่ดีเหมือนกันแล้วขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้ทางซ้ายครับพงษ์พัฒน์ โอ้พงษ์พัฒน์มีพื้นที่ครับสราวุธวิ่งมาทำทางให้แต่เลือกที่จะยิงเองลูกนี้บอลนี่เชิดข้ามคานออกไปครับโอกาส
นี่คือโอกาสครั้งแรกเลยนะครับของเกมนี้ด้วยนะครับ
เก่าเลยนะครับธีรศักดิ์แบ็คขวาของราชนาวีแล้วจ่ายลูกนี้บอลไม่ล้ำหน้าแต่ถึงด้วยครับเอาแล้วครับเกษตรศาสตร์มีโอ้โหมีโอกาสแต่ว่า ต้องชมทาง ผู้เล่นของราชนาวีนะครับโอ้
อัจฉริยะแสงทับทิมครับมาดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีช่วยชีวิตราชนาวีไว้นะครับ
ไม่งั้นตัวตัวกับตะข่ายแน่นอนครับลูกนี้ทางสกุลชัยแสงโทโพครับล็อกหลบผู้รักษาประตูมาแล้วครับโอ้โหมันตามมาช่วยเซฟชีวิตให้กับทางทหารน้ำเลยครับลูกนี้
เปิดมาจากสราวุธทรฤทธิ์นะครับนี่ครับแล้วก็ทางด้านสกุลชัยครับนี่นักเตะยืมจากเมืองทองแต่ก็ไม่ผ่านอัจฉริยะนะครับ
เพื่อนขึ้นมาแล้วครับสราวุธทองฤทธิ์โอ้โหจับบอลไม่ดีครับไปต่อไม่ได้ครับแล้วตัดเข้าใน วีรวัฒน์ออกสายสุดครับมารุตได้ครอสนะครับจังหวะนี้เปิดเข้ามาโล่งๆโอ้โหเอาอีกแล้วครับโคกลูกนี้โดนนะครับแต่มันบางมากครับบอลไม่ได้ลุ้นครับธีรศักดิ์เกือบช้าไปครับแล้วราชนาวีจะได้โต้ครับ ลูกนี้เซริโอมาลองไว้แล้วครับ เอาละครับบังอยู่ครับลูกนี้สุดท้ายโอ้โห แม่แกรอจนบอลออกหลังเลยนะครับ
เดี๋ยวมาดูครับว่าฤดูกาลนี้จะทำได้ดีขึ้นแค่ไหนนะครับ
เอาครับลูกเตะมุมครับบอลครอสของเกษตรนี่มีลุ้น สองสาม ครั้งแล้วนะครับจังหวะนี้มารุดครับ เปิดด้วยซ้ายเข้ามาแล้วธนพงศ์ได้โค้งลูกนี้โอ้โห ไปติดเซฟทางสุรัตน์ครับเหลือเชื่อครับลูกนี้ทางเกษตรศาสตร์ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ วีรวัฒน์ครับ ออกมาครับเซริโอ โอ้โหจ่ายติดลูกนี้เสียหายเลยครับเกษตรศาสตร์ครับแล้วขึ้นมาแล้วครับทางราชนาวีสุดท้ายเซริโอวิ่งมาชนผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรด้วยครับความแข็งแกร่งเนี่ยนะครับทางสิริชัยงงเลยครับไม่ได้ฟาวล์ครับ
เจ้าตัวเสียดายเลยนะครับ
วีรวัฒน์ ออกซ้ายสุดแลบขึ้นมาแล้วครับทางสราวุธเก็บบอลลงได้เยี่ยมครับดวลอยู่กับธีรศักดิ์โอ้แล้วจ่ายเข้ามาข้างในจังหวะนี้ซันดี้ยิงด้วยขวาอุไปติดบล็อกทางนิรุชัยสุดท้าย ไม่ได้เตะมุมครับ สู่ไฮดีนได้เปิดลูกนี้โกชิถึงด้วยครับโอ้จ่ายเข้ามาโล่งๆยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไปติดทางธนพงศ์ครับจะเอาแฮนด์บอลผู้สิทธิ์ไม่ให้ครับ
โอ้โห โอกาสทองเลยนะครับ
เปิดเปลี่ยนแกนมาซ้ายสุดครับสราวุธเอาบอลลง แล้วมีเพื่อนเติมสวยมากครับจังหวะนี้มารุดครับข้างในมีนะให้มาพงพัฒน์พงพัฒน์จับบอลลูกนี้แล้วพยายามจะเลี้ยงเข้าไปสุดท้ายราชนาวีมาแล้วครับ สามสี่ คน คืนกลับมาก่อนครับโอ้โหแล้วทิ่มมาลูกนี้ไม่ล้ำครับ พงพัฒน์พงพัฒน์ตัดสินใจยังไงให้มาวิ่งมาหลอกแล้วยิงลูกนี้บอลเปลี่ยนทางสุดท้าย ไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โห
แม่ สุดท้ายไม่ได้ประตูครับทางเกษตรครับเปลี่ยนเป็นเตะมุมครับ
คืนนี้ครับ จ่ายให้เพื่อน กดแล้วนะครับนี่ครับแม่ไปโดนพวกเดียวกันเองขวาง
ทำชิงคืนพงพัฒน์พงพัฒน์ซ้ายมี ซ้ายมีแล้วเป็นสลาวุธได้แปรด้วยขวาลูกนี้โอ้โหบอลไปเข้าหน้าต่างครับ
แม่ทางด้านของราฟาเอลซัสเซสบอกไม่ส่งครับนี่ครับ
ซันดี้ ซันดี้วนจน ได้ช่องครับสุดท้ายทำชิงกันมาในกรอบเขตโทษมีเพื่อนรออยู่สองคนเปิดมาจุดนัดพบจังหวะนี้เก็บได้แล้วยิงติดบล็อกครับจังหวะสองซัสเซตซัดเข้าไปทีนึงก็จึงโดนสกัดออกมาครับ โอ้โหสองทีเน้นๆครับเกษตรครับไม่ผ่านแนวป้องกันของผู้เล่นราชนาวีครับ
โอ้และได้ฟาวครับ สิริชัยนะครับนี่ครับดูจังหวะนี้ครับ เพื่อนเปิดมาให้ครับแล้วก็มายิงแล้วก็อัจฉริยะอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้
โอ้ พงพัฒน์หนีไปแล้วครับมาลุดวิ่งเข้ามายิงด้วยซ้ายติดโลซาโวครับแล้วจังหวะสองซัดเข้าไปทีติดธีรศักดิ์ครับ โอ้โหหน่วยสวัสดิ์ราชนาวีวันนี้เก็บให้เรียบเลยครับผู้บอลไม่ค่อยถึงผู้รักษาประตูสุรัตน์ครับ
โอ้โห
เอาละครับจังหวะนี้ทางขวาครับเติมขึ้นมาแล้วครับสิริชัยให้มาธีรศักดิ์สิริชัยล้มไปแล้วครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อแล้วธีรศักดิ์ลูกนี้ไป <laughs> ยึกยึกยักยักครับ
แม่เหมือนขาจะอ่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ทางด้านของราชนาวีก็เรียกว่าตั้งรับกันเหนียวแน่นเลยนะครับ
เล่นกันสั้นๆครับ พงพัฒน์บอมเข้ามาเซริโอเน่งๆโอ้โห นี่เตะโขกเต็มๆเลยนะครับบอล น้ำหนักขาดครับแล้วราชนาวีไม่สนใจสวนกลับมาหลุดเดี่ยวเหมือนกันนะครับทางสิริชัยต้องชมสลาวุธเลยครับลูกนี้ถ้าไม่มาเนี่ยได้ล่อเป้าแน่นอนครับ
โอ้โหนะครับยังมีสนาอาวุธนะครับ นี่ครับจากจังหวะที่ได้โอกาสของเซริโอนะครับแล้วก็สวนกลับเลยนะครับผู้รักษาประตูสุรัตน์ สาดยาวครับสิริชัยครับคั่วไปครับแต่ยังมีทางด้านของสลาวุธนะครับ
อยู่ที่บอลเป็นทางสิริชัยครับจะครอสอัดเข้ามาครับเปิดด้วยซ้ายลูกนี้ทางวีรวัฒน์ยังเคลียร์ออกมาได้ครับ บอลกลับมาที่ทางสิริชัยครั้งหนึ่งตั้งป้อมเปิดลูกนี้บอลย้อยๆอุ้ยแล้ว
เอ้า
ยังไงครับ
ยังไงแหม
โอ้โห
จับคาเสาเลยนะครับเรียกว่าให้เห็นกันเลยนะครับ
ฟุตบอลมันย้อยซะน่ากลัวมากเลยครับคุณราชนาวีเนี่ยฟ้องเลยครับว่าว่ามันข้ามเส้นไปแล้วครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
ลูกนี้ครับนี่ครับย้อยมาแล้วรับแล้วก็เกือบตัวจะถลำแต่มือครับนี่ครับ
อุ
แห้มจับให้ชนเสาเลยนะ
ยเต็ม เข้าเข้าแน่ครับแต่ดูว่าเต็มใบหรือยังครับ
โอ้นี่ครับนี่ครับมามือคาอยู่ที่เสานะครับ
โอ้ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ครับอย่างนี้ยังยังยังครับยังไม่เข้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บอลตรงกลางสนามครับโกชิมาแล้ว ออกขวาไปครับ แต่ครอสอัดลูกนี้เข้ามาโลซันโวโคกข้ามคานครับ
เรียกว่าได้โอกาสครับโรซันโวนะครับ
สิบห้าทีสุดท้ายครับ สัตหีบกมห้าครับ ราชนาวียังเสมอกับเกษตรศาสตร์อยู่ ศูนย์ศูนย์ แล้วจังหวะนี้บอล ทันลักไปถึงสิริชัยครับแต่ว่าจังหวะมันผิดกันนิดเดียวครับ
ไม่เป็นใจเลยครับ ลูกฟุตบอลนะครับ
มารุตมองข้างในครับยังไม่ครอสครับ คืนกลับมาวงสะพัดซักเซสพลิกครับ พลิกแล้วจ่ายลูกนี้โอ้โหมันไม่ได้ยิงอีกแล้วครับบอลมันกระโดนมาโดนมารุตโดยที่เจ้าตัวไม่คาดฝัน โอ้เกมเข้าสู่ห้าทีสุดท้ายครับ เราเล่นกันใกล้ๆครับฟรีคิกอัจฉริยะได้บอมอัดเข้ามาลูกนี้ บอลเลยมาแถวสองยิงลูกนี้เอาชนคานครับโอ้โห เต็มหลังเท้าเลยครับเมื่อสักครู่ครับ
เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายนี่ครับมาดูครับมงมาเข้าทางโอ้โห
โอ้ย
สิริชัยนะครับ
ยิงเป็นปืนใหญ่จอมสลัดเลยครับคุณนฤทธิ์ลูกนี้
นี่ครับ ขวาแล้วเต็มเต็มแม่มัน ผ่านมือทางด้านของกันตพัฒน์ไปแล้วนะครับ วันเดียวกันครับวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ
กลางสัปดาห์นี้เก้าคู่เลยนะครับสำหรับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพแล้วบอมมาลูกนี้โอ้ซักเซสครับตามมาเล่นได้ข้างในมีทางโคมาเซกโล่งๆยิงด้วยซ้ายข้ามคานครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆครับลูกนี้ไม่มีจอกวันนี้อีกแล้วครับ
โอ้โหเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับสามนาทีนะครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับความขยันของราฟาเอลซักเซสนะครับแล้วก็เปิดเข้ามากลางแล้วก็นี่ครับโคมาเซก
บอลแถวสองธีรศักดิ์เก็บได้กรรมการไม่ให้ฟาวล์นะครับเกียงไกรยิงไกลลูกนี้โอ้โหบอลไปติดเซฟทางสุรัตน์ครับ
โอ้โหนะครับลูกยิงของเกรียงไกรพิมพ์รัตน์นะครับนี่ก็อีกหนึ่งจอมเก่าครับวัยสามสิบสี่ปีเคยเล่นให้ราชนาวีด้วยนะครับสำหรับเกรียงไกรพิมพ์รัตน์นี่ครับยิงไกลครับแหมแล้วพุ่งปัดไว้ได้ครับ
แล้วจบเกม เก้าสิบ นาทีครับ ทั้ง สอง ทีมครับ ราชนาวีกับเกษตรศาสตร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับ รูปเกมมาสนุกกันในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายนะครับ แบ่งกันไปทีละ หนึ่ง คะแนนครับ เกมคู่ระหว่างราชนาวีกับเกษตรศาสตร์ครับหมดหมดเวลาการถ่ายทอดสดลงแล้วนะครับ ผมทีทวัฒน์การวารีทิพย์นะครับ แล้วก็คุณนฤทธิ์ศรีทองขออนุญาตอำลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางสัปดาห์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ